สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังสนใจ Mazda 2 อยู่ คันนี้เป็นดีเซลครับ ปี 2015 ตัวท็อปสุด ของดีเซลดิสเบรก4ล้อ เครื่อง 1.5 Turbo ครับ เดี๋ยวจะพาชมรอบๆคันก่อน ตัวนี้เป็นสีเดิมครับ สวยๆ บางๆ ป้องๆ เลย ไม่เคยทำสีหรือเก็บสีมาก่อนนะฮะ ไม่เคยเคลม แต่คันนี้ยังเหลือ warranty อยู่ เพราะเจ้าของเดิมซื้อเพิ่มมา ใช้ได้ถึงเดือน 7 หรือ 8 นี่แหละฮะ พาดูด้านหลังกันฮะ อันนี้จะมี เซ็นเซอร์ 2 จุด ครับ ช่วงล่างแน่นครับคันนี้ ผม service ที่ศูนย์บริการ มาแล้ว คาปาใหม่ ยางใหม่ แบตเตอรี่ก็ปีใหม่ฮะ เอาไปใช้งานได้เลยไม่ต้องซ่อม ช่วงล่างแน่น 100% เดี๋ยวพาดูภายในก่อน ตัวนี้เป็นระบบ keyless นะฮะ กุญแจรีโมท2ดอกครบครับผม โอเค ไฟเลี้ยวตรงนี้นะฮะ เป็น LED ครับผม ภายในฮะ เดิมๆกริบๆ เป็นเบาะหนังแท้ นี่นะครับ เจ้าของดูแลรักษาอย่างดีครับ เลขไมล์น้อย 98,000 ผมก็ใช้งานเรื่อยๆ ไม่แกะฮะ ช่องแอร์ เกะมีของบ้างเพราะรถใช้งานอยู่ เดี๋ยวพาดูเบาะหลัง เดิมๆครับน็อตยังไม่เคยแกะ เดี๋ยวพาดูซอกนี้ เดิมเดิมจัดๆ ครับเบาะหลังนะฮะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวผมพาชมเร็วๆหน่อย เอกสารคู่มือ Book service ครบครับผม เข้าศูนย์บริการตลอด ฮะครบ เอาไปคือใช้งานได้เลย รถเป็นรถพร้อมใช้งานมากๆ เดี๋ยวพาดูข้างใน มีของบ้างนะฮะ ล็อกนิดนึง หัวน็อตเดิมๆครับชมหัวน็อตก่อน นี่ ลืมบอกนะฮะ ใครสนใจก็ ราคาผมตั้งไว้ตามหน้าเพจเลย 365,000 บาท ใครได้ไปรับรองคุ้มครับ ต่อรองได้ครับ มาดูจบหน้างาน อันนี้เดิมๆครับ เนี่ย ดูเม็ดอาร์ค กาวยา ของศูนย์บริการนะฮะ ของโรงงาน ยังไงอย่างนั้นเลย เดิมแท้ๆ รถบ้าน 100% นี่มีกล้องด้วยนะครับ สำหรับผู้หญิงใช้เหมาะมาก ผู้ชายใช้ก็ แรงฮะคันนี้ เดี๋ยวจะพา ดูห้องเครื่อง ห้องเครื่องภายในผมว่าเนียบนะ เนียบกว่าสีขาวผมอยู่ เพราะว่ามันเป็นเบาะหนัง แบบเต็มๆอ่ะ ของผมมันเป็นกำมะหยี่ตรงเนี้ย โอเค นะฮะ พวงมาลัยแน่นๆครับ มัลติฟังก์ชันครับ แอร์ออโต้ เกียร์ออโต้6 สปีด control เครื่องเสียง และหน้าจอ ตัวนี้จะมี Adaptive ให้ดูนะฮะ โอเค สตาร์ทกัน เหยียบเบรกก่อนนะฮะ ไฟเขียว สตาร์ท ชึ่งเดียวครับ ติดเลย เดี๋ยวพาไปดูเครื่องยนต์ เครื่องยนต์นิ่มๆครับ ดูควันดูท่ออะไรมีไหม ไม่มีครับ บอกเลยว่านิ่มๆเดิมๆได้ไปโคตรคุ้มฮะ เดี๋ยวขออนุญาตค้ำเหล็กก่อนนะฮะ ถ่ายคลิปคนเดียว โอเค ระบบไฟติดครบ จบแน่นอนครับคันนี้ นี่ครับ ดูได้เลยฮะ กล้องไม่ค่อยโฟกัสนะฮะ โอเค จะไล่ให้ดูทีละเม็ดเลย ใครที่ชอบรถเดิม นี่ฮะ รอยที่ QC เช็คจากโรงงาน ยังอยู่ หมุดตัวนี้จะเป็นหมุดอลูมิเนียมนะฮะ สีดำ ถ้ารถเคยทำสีแล้วมันจะถอดออก นี่ครับ ไฟหน้าเดิม ซ้ายขวาแก้มเดิม เบ้าโช้คเดิม นี่ที่สำคัญ หัวน็อตฝากระโปรงเดิม แสดงว่าคันนี้ไม่เคยยกหรือถอดเครื่องมาก่อน ครับ แผ่นกันความร้อนครบ ติ๊กเกอร์ครบครับ แอร์เย็นฉ่ำนะฮะ ระบบล็อกออโต้ นี่คือติดเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวพาไปเร่งเครื่องดูในห้องยนต์ ว่าเสียงมันจะดังมากขนาดไหน ประตูแน่นครับกรึบ ระบบไฟหลังคา ติด ไฟสองแผนที่ ติด ไฟหลังติด เปิดแอร์นะฮะ เราจะเลือกเป็น ออโต้ก็ได้หรือว่าเป็น แบบ manual ก็ได้อันนี้ผมตั้งเป็นออโต้เอาไว้ ครับ เร่งเครื่องให้ฟังนะฮะ มันจะดังไหม ยังไงฮะ 4,000 รอบ ชิวๆ 3,000 กว่า 4,000 นิ่มๆครับ โอเคครับผม โทรมานะฮะ 0614033694 ราคาก็ตามโพสต์เลยครับ